สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับนะฮะอาร์เซนอลของเรานะครับผมอิ่มหวานเจี๊ยบเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะไม่พอแค่นั้นครับคุณผู้ชมทั้งทางด้านในครอบครัวนะครับที่วางไว้ให้ในโน้ตนะคุณผู้ชมครับสุดจัดหวานเจี๊ยบหลายคู่เลยนะครับ AC มิลานนะครับผมโรม่าเอยนะคุณผู้ชมนะรวมถึงบอลเช้าด้วยครับคุณผู้ชมครับนะที่ได้คัดเอาไว้ให้นะครับผมก็จุกๆกันไปเลยนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามีนัดกันนะครับผมศึกฟุตบอลแดงเดือดในพรีเมียร์ลีกครับคุณผู้ชมครับที่หลายท่านเนี่ยน่าจะรอคอยกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับผมที่อยากจะเข้ามาตามดูครับคุณผู้ชมครับนะฮะทั้งทางด้านของรายการสดครับทั้งซุปเปอร์เด็ดดวงของเจมือทองหรือจะเป็นชุดโครงการครับคุณผู้ชมครับนะฮะเรียนเชิญได้เลยเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับผมมีศึกแดงเดือดรอท่านอยู่นะครับในรอบ3 ทุ่มครึ่งครับคุณผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับผมนะฮะห้ามพลาดเลยเด็ดขาดครับสำหรับคู่นี้นะฮะจากสถิตินะครับผมในการเจอกันมาครับนัดล่าสุดเลยฟุตบอล FA ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถคว้าชัยไปได้นะครับผมโดยสกอร์ 4-3 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะจะเป็นช่วงทดเวลา ET นะครับผมแต่ในเวลาเนี่ยเสมอกันอยู่ที่ 2-2 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็เจอกันนัดล่าสุดครับธันวาคมนะครับคุณผู้ชมครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเสมอกัน 0-0 ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงฟอร์มการเล่นช่วงนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะฮะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยถึงจะเล่นในบ้านนะคุณผู้ชมนะแต่ไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับไปพ่ายกับฟูลแลมมา1นัดครับเสมอกับลิเวอร์พูลนะครับผมใน FA ครับนี่แหละนะครับผมได้ชัยจากเอฟเวอร์ตันได้ชัยจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็เสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมในปี 2024 นะครับผมที่เล่นในบ้านครับตัดภาพมาทางด้านลิเวอร์พูลครับคุณผู้ชมครับนะฮะต้องบอกเลยนะครับผมว่าช่วงนี้ท็อปฟอร์มมากนะครับผมเป็นบอลที่สามารถทำฟอร์มได้ดีแต่ของมันคู่กันครับคุณผู้ชมครับ2ทีมนี้มาเจอกันทีไรนะคุณผู้ชมนะอาจจะตึงบ้างอาจจะทำสกอร์บ้างนะครับสถิติโดยรวมล่าสุดนะครับผมของลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนี่ยได้ชัยจากเชฟฟิลด์แล้วก็ไบรตันมาครับไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฟุตบอล FA ครับนะครับผมนะฮะแล้วก็ได้ชัยจากสปาร์ตาปาร์คนะครับผมในฟุตบอลยูโรป้าครับผมผลรวมนะฮะคุณผู้ชมครับที่เล่นนอกบ้านมาเนี่ยนะครับผม5นัดล่าสุดครับพ่ายแค่อาร์เซนอลเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นก็ได้ชัยมาโดยตลอดนะครับในสภาพความพร้อมของนักเตะครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าลิเวอร์พูลยังได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตัวหลักเช่นกันแต่จะไม่มีคาเซมิโร่ลุคชอนะครับผมลินเดเลิฟนะครับผมนอกนั้นก็น่าจะได้ลงเล่นหมดนะครับผมส่วนแรดฟอร์ดเนี่ยนะครับยังไม่ได้เห็นใน line up ที่คาดการไว้นะครับจะมีแค่กานาโชเฟอร์นันเดสแอนโทนีนะครับผมหน้าเป้าจะเป็นฮอยรุนครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับผมก็จะเป็นซาร่านูนเยสดีอาร์สนะครับผมนะฮะที่ได้ลงเล่นเป็น กองหน้าครับคุณผู้ชมครับนะฮะทัศนฟุตบอลในค่ำคืนนี้ของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับงานนี้บอกเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเปิดแรงไปหน่อยครับคุณผู้ชมครับนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเป็นพระรองถึง19ควบนะครับผมแล้วก็1เม็ดครับวันนี้นะครับเจเด็ดมือทองเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด19ควบเป็นพระรองไปเลยนะครับผมใสๆครับในค่ำคืนนี้ขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านนะครับผมส่วนคู่อื่นเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาติดตามกันได้นะครับผมในครอบครัวฟุตบอลของเจเด็ดมือทองทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับผมหรือจะเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ